ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าเพนนีมีเงินสะสมอยู่จำนวนหนึ่ง วันหนึ่งพ่อให้เงินเพนนีเป็นพิเศษหกร้อยบาท วันรุ่งขึ้นเพนนีซื้ออาหารให้แมวและนกที่เลี้ยงไว้เป็นเงินสี่ร้อยยี่สิบบาท เพนนีรู้ว่ายังเหลือเงินอยู่ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่เพนนีแล้วก็เงินที่พ่อให้ไว้รวมกันนะคะ ถามว่าเดิมเพนนีมีเงินสะสมอยู่อย่างน้อยกี่บาท ประโยคที่แสดงให้รู้ว่าเป็นอสมการก็คือ เพนนีรู้ว่ายังเหลือเงินอยู่ไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่เพนนีและพ่อให้ไว้รวมกัน ซึ่งคำว่าไม่น้อยกว่า ก็คือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือบอกแค่ว่าเพนนีมีเงินสะสมอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดให้เดิม เพนนีมีเงิน x บาท พ่อให้เงินเพนนีเป็นพิเศษหกร้อยบาท แสดงว่าเพนนีมีเงินเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยบาท ก็เป็น x บวกหกร้อย จากนั้นเพนนีก็เอาเงินไปซื้ออาหารให้แมวและนกที่เลี้ยงไว้เป็นเงินสี่ร้อยยี่สิบบาท ก็ลบสี่ร้อยยี่สิบนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของเงินที่เพนนีแล้วก็เงินที่พ่อให้ ก็แสดงว่าเงินที่เพนนีกับพ่อให้นะคะ เป็นหกร้อยบาทบวกกับ x นะ ก็หารด้วยสอง เพราะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็แก้สมการ เอาวงเล็บออกได้เลยนะคะ หกร้อยลบสี่ร้อยยี่สิบ ก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็น x บวกหนึ่งร้อยแปดสิบ มากกว่าหรือเท่ากับ x บวกหกร้อย หารด้วยสอง ย้ายสองขึ้นมาคูณอีกฝั่งนะคะ ก็จะได้เป็นสอง คูณกับ x บวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบ มากกว่าหรือเท่ากับ x บวกหกร้อย สองคูณ x ก็เป็น สองเอ็กซ์ สองคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็น แปด สอง สิบหก นะคะ ทดหนึ่ง เป็น สามร้อยหกสิบ นะ มากกว่าหรือเท่ากับ x บวกหกร้อย ย้าย x ไปหา x นะคะ สองเอ็กซ์ ลบกับ หนึ่งเอ็กซ์ ด้านนี้ก็จะเป็น หกร้อย ลบ สามร้อยหกสิบ สองเอ็กซ์ ลบ x นะคะ ก็จะเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ หกร้อย ลบ สามร้อยหกสิบ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ อ่ะ แสดงว่าเดิมเพนนีมีเงินสะสมอยู่อย่างน้อยกี่บาทคะ ตอบ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตัวอย่างที่สอง ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ โจทย์บอกว่า สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่เกิน เก้า จำนวนเต็มบวกนั้นเป็นจำนวนใดบ้างนะคะ ครูพิมพ์ตกนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนใดบ้าง อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เรามาดู สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่ง มากกว่า มากกว่านะคะ มากกว่า สิบห้า อยู่ไม่เกิน เก้า นะคะ มันจะมีคำที่แสดงว่าเป็นประโยคของอสมการนะคะ ต้องแก้อสมการอยู่สอง สองคำนะคะ คือมากกว่ากับไม่เกิน ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นเราข้อนี้เราจะแยกคิดทีละอสมการนะคะ เราก็ให้ x นะคะ แทนจำนวนเต็มบวกจำนวนนั้นนะคะ ก็คือจำนวนที่โจทย์ต้องการนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแยกดูทีละ ทีละส่วนนะคะ จำนวน สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่เกิน เก้า แสดงว่าจากตรงนี้นะคะ คำว่ามากกว่าในที่นี้เป็นเครื่องหมายลบได้ด้วย แสดงว่าอสมการแรกของเราก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ ลบ สิบห้า ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้า นะคะ เราจะจัดการตรงนี้ก่อน อ่ะ จะได้ว่า สาม เอ็กซ์ นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ เก้า บวกกับ อ่ะ เขียนดีๆนะคะ เก้า บวกกับ สิบห้า ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ แล้ว x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ย้าย สาม ไปหารนะคะ หรือว่าคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม ก็จะเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด แต่เรายังไม่เรียบร้อย เพราะว่ามันยังมีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่บอกเอาไว้ก็คือว่า จำ สาม เท่าของจำนวนเต็มบวกจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า แสดงว่า สาม เท่านะคะ ของจำนวนเต็มบวกก็คือ สาม เอ็กซ์ นี้ยังมากกว่า สิบห้า ด้วย เพราะฉะนั้นในเงื่อนไขนี้ x ก็จะมากกว่า สิบห้า หาร สาม หรือว่าคูณด้วยหนึ่งส่วนสามทั้งสองข้างนะคะ ก็แสดงว่า x จะมากกว่า ห้า ด้วย ข้อนี้นะคะ เวลาที่เราตอบ x มากกว่า ห้า แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด นะคะ ถ้าเราใช้เส้นจำนวนช่วยนะ มีอยู่สองตัวเลขนะคะ ก็คือ ห้า แล้วก็ แปด x มากกว่า ห้า นะคะ ไปด้านนี้ แล้ว x ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ แปด นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งคำตอบก็คือส่วนที่ทับกันอยู่นะคะ ก็คือส่วนนี้นั่นเอง แล้วเผอิญว่ามันเป็นจำนวนเต็มบวก แสดงว่าจำนวนเต็มบวกทั้งหมดเป็นอะไรคะ จำนวนจำนวนเต็มบวกเหล่านั้นนะคะ คือ หก เจ็ด แล้วก็ แปด เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สาม